เพื่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ วัดสวน ผลไม้เนาะจ้ะเพื่อนๆเล็กๆจ้ะปลูกอยู่เยอรมนีนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น ราสเบอร์รี่ด้วยจ้ะ มื้อนี้น้ำสิพามาเก็บราสเบอร์รี่กับกูสเบอร์รี่เนาะจ้ะ จ้ะเพื่อนๆปีนี้ เยอรมนี หนาวดนนะคะ แล้วก็อากาศบ่ค่อยมีแสงแดดนะคะ ตอนที่น้ำทายถ้ำอยู่นี่ก็คือครึ้ม ผลไม้ ปีนี้แดง แดงซ่านะคะตระกูลราสเบอร์รี่นี่เพิ่นจะมักแสงแดดนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่เพิ่นง่อมเนาะจ้ะที่น้ำเก็บไป นี่จ้ะ ถ้าเพิ่นง่อมเราจะ ออก สีแดงๆช้ำๆนี่จ้ะเพื่อนๆ มืดครึ้มจ้ะ อากาศมื้อนี้กะ 15 องศาจ้ะเพื่อนๆโดยส่วนตัวแล้วน้ำก็ยังหนาวๆอยู่จ้ะ บ่ชัดบ่คมก็ขอโทษด้วยจ้ะเพราะว่า เก็บไปนำแล้วก็ ถ่ายไปนำจ้ะถ่ายคลิปไปนำจ้ะ แล้วก็กล่องเป็นมั่วๆจ้ะเพื่อนๆบ่ค่อยชัด โทรศัพท์ เก่าแก่บ่จ้ะอยากได้เครื่องใหม่บ่ <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินซื้อ <laughs> น้ำจะเลือกเก็บเฉพาะหน่วยที่ เพิ่นง่อมเด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นยังบ่ทันง่อมก็จะปล่อยเพิ่นไว้ก่อนจ้ะ ตัวนั้นเป็นสี เหลืองเด้อจ้ะเพื่อนๆแต่น้ำต้อง หลอดไปจ้ะ ไปจ้ะไปต่อเก็บ ยูไฮเน็ตแบร์จ้ะรูปนี้จะเป็นดอก ลาเวนเดอร์ด้วยจ้ะ ที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดนี่เป็น ฝีมือของสาวเมืองศรีเป็นคนปลูกเองจ้ะ หอมนะคะเพื่อนๆดอกลาเวนเดอร์นี่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวเนาะค่ะ อยู่นี่เพิ่นจะใส่สกัดเป็น สบู่ อาบน้ำนะคะแล้วก็ กลิ่นของลาเวนเดอร์นี่ก็ใส่แชมพู แล้วก็เอาไป ตัดเอาดอกเพื่อให้แห้งแล้วก็ไปวางไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือว่าในห้องดับกลิ่น ดับกลิ่น กลิ่นเหม็นนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนบานหลายๆแล้วจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำปลูกเนี่ย ทั้งหมดเลยจ้ะ แม่นหมดเลยค่ะ ตรงนั้นเป็น ต้นบักกูดนางพญาเนาะจ้ะเพื่อนๆอันนี้โดยส่วนตัวน้ำตั้งชื่อเพิ่นเองด้วยจ้ะ มาจ้ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง สม บ่แพ้บักย่อมด้วยจ้ะ ถ้าน้ำเก็บน้ำจะเก็บเป็นพวงแบบนี้จ้ะ แต่ก็เอาไปล้างค่อยเด็ด เอาเฉพาะลูกเพิ่นนี่ค่ะหน่วยมันเนาะจ้ะกิน แต่แฟนน้ำเราเก็บ เพิ่นปิดไอ้ขวนไปเลยจ้ะ ก็เลยว่า <laughs> แล้วแต่สิเฮ็ด มื้อนั้นอันเป็นคนอัน ถ่ายจ้ะให้เพิ่นเป็นคนเก็บจ้ะ น้ำว่าบ่ดกก็ดกอยู่ด้วยจ้ะเก็บไปแล้ว สองรอบนะคะ น้ำจะเลือกเก็บ สามีเพิ่นจะเลือกเก็บหน่วยที่เพิ่นเต็มเพิ่นสุกเต็มที่นะคะ เก็บไป กินกับพริกน้ำปลาแต่ว่า โอ้ยเปิดเปลือกจ้ะ สามีน้ำเพิ่นจะกินกับโยเกิร์ตจ้ะ ตอนยาแล้วอยู่ก็เก็บให้เพิ่นเพื่อกินกับโยเกิร์ตคือกันจ้ะ อันนี้ก็ปลูกเองนะคะไม่ใช่ฝีมือปลูกกับย่านะ ตรงนี้ตามจริงแล้วมันเป็นรั้วเป็นหัวเพิ่นเอาต้นไม้มาปลูกจ้ะ น้ำให้แฟนทางออก ให้สามีเพิ่นถางออกแล้วน้ำก็เอาผลไม้มาปลูกจ้ะ ปลูกของบ่ได้กิน นี่จ้ะเพื่อนๆเห็นป่ะ สุก ทุกหน่วยนะจ้ะเพื่อนๆถ้าเพิ่นบ่ทันสุกทุกหน่วยก็ปล่อยเพิ่นไว้ก่อนจ้ะ เพราะว่าผลไม้ที่เราเห็นนี่คือ <laughs> จะมีปีละเทื่อจ้ะ บ่แม่นว่าหมากทุกฤดูกาลนะคะ มันจ้ะ บางเทื่อตื่นยามมื้อเช้าแต่น้ำทายบ่ทันเด้อจ้ะเพื่อนๆอันกระรอกไหมจ้ะ กระรอกกับนก เพิ่นจะมากิน กระรอกเพิ่นเร็วจ้ะ อุ้ยขอโทษนะคะถ้าไม่คัดไม่คมนี่ละจ้ะ เดี๋ยวน้ำจะขอเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งด้วยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุขสุขคนเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะรับชมรับฟังเนาะจ้ะเสียสละเวลามา เบิ่ง คลิป ของการใช้ชีวิตของคนไกลบ้านเนาะจ้ะ สวัสดีจากเยอรมนีเด้อจ้าผลไม้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ยูไฮเนตแบร์จ้ะ ผลไม้ชนิดนี้วิตามินซีสูงมากเด้อจ้ะแล้วก็ ส้มบ่แพ้ บักยมบ้านเฮาจ้ะ เก็บจะเก็บมาเด้อจ้ะเก็บบักใหม่เมืองฝรั่งจ้ะ น้ำกันจ้ะเป็นพุ่มเป็นพวงงามมากเลยจ้ะ ปื้ย ปัดติโทบักโม่บักแตงจ้ะ ยูไฮเน็ตแบร์จ้า บ่ฮู้ว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นอีหยังเนาะค่ะ แต่เปรี้ยวมากจ้ะเปรี้ยวคือบักย่อมจ้ะว่าแล้วว่าอีกก็กราบขอโทษไว้ในที่นี้ด้วยจ้ะบางท่านเพิ่นก็อาจจะบ่ท่านใดเคยได้เบิ่ง คลิปเนาะจ้ะบางท่านก็ เคยเบิ่งนะคะอันนี้เป็นยูไฮเน็ตแบร์จากเยอรมนีด้วยจ้ะ ผลไม้ เป็นผุ่มเป็นพวงจ้ะ ตะกร้าหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆ เต็มตะกร้านี้แหละจ้ะ เก็บมือละซ้ำเจ้าของเอาไปรับประทานจ้ะ ยูไฮเน็ตแบร์อยู่นี่ จะทานเป็นผลไม้เนาะจ้ะ ทานกับโยเกิร์ตจ้ะแต่ว่าบ้านเฮาจะกินโดยส่วนตัวแล้วน้ำจะกินกับ น้ำพริกปลาร้าเด้อจ้ะก้อยแจ่วมาจ้ะ จ้ะเพื่อนๆมาอวดอีกแล้วจ้าโยไฮเน็ตแบร์เนาะจ้ะ ผลไม้เมืองหนาวเนาะจ้ะเพื่อนๆเต็มกระตาหน่อยแล้วจ้าว่าจะเก็บบ่หลาย เก็บไปซ้ำเจ้าของ จะ เอาไปรับประทานเนาะจ้ะเพื่อนๆ เต็มตาแล้วจ้ะ เอาแล้วเอาอีกก็ขอโทษด้วยจ้ะสมบ่แพ้บักย่อมจ้ะเพื่อนๆมาจากก้อยแจวมาจ้ะ มื้อนี้น้ำคิดว่าน้ำจะ เฮ็ด ขนม เค้กจ้ะ เดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะวิธีเก็บของน้ำน้ำจะเก็บจังซี่จ้ะล้างทำความสะอาดแล้วก็ ให้เพิ่นสะเด็ดแล้วก็จะเอาตั้งแต่หน่วยเพิ่นจ้ะน้ำแฟนน้ำเราเก็บมื้อนั้น น้ำให้เราเก็บน้ำเพิ่นเด็ดเอาแต่หน่วยมันเลยจะไปล้างน้ำว่ามันแตกนะคะเวลาเราล้าง แต่ว่า เฮาเก็บแบบนี้ไปล้างให้มันสะเด็ดน้ำเฮาก็ไปนั่งเด็ดอยู่บ้านจ้ะเพื่อนๆทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของ น้ำปลูกเองด้วยจ้ะ คนภูเขาไฟปลูกกัน ผลไม้ต่างแดนจ้า